Raindrop on the blacktop, hot stuff, feeling like a robot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวน้ำหอมที่มาจากค่าย Ralph Lauren นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ Polo นะครับ Deep Blue นะครับ Parfum ตัวนี้นะครับออกวางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2020 นะต้นปีนี้เองนะครับ ในรูปแบบของ Parfum เลยนะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยเราไป search เราอาจจะเห็นว่าเป็น Eau de Parfum นะ แต่ว่าในเว็บของตัวแบบโปโลเองนะครับ หรือแม้กระทั่งบนขวดเองเนี่ยเขียนว่า Parfum นะ ข้อมูลใน Fragrantica เนี่ยไม่ได้บอกนะครับว่าเป็น Parfum หรือ Eau de Parfum นะครับ ขนาดที่วางจำหน่ายนะครับเป็นอยู่ที่ 75 ml แล้วก็ 125 ml นะครับ เป็นขนาดที่ตอนนี้ยังไม่เข้าในประเทศไทยด้วยนะครับ ไม่รู้จะเข้าเมื่อไหร่เหมือนกันนะ แล้วก็ Perfumer นะครับเป็นคุณคาร์ลอสเบนิมครับ คอนเซปต์นะครับเป็น aromatic and aquatic นะครับ เป็นกลิ่นที่แนวแบบเป็นฟุ้งๆ แล้วก็เป็นความแบบเป็นกลิ่นน้ำๆนะครับ กลิ่นทะเลทะเลนะครับ aquatic นิดนึงนะ top note นะครับเป็น green mango นะครับ ซึ่งตัวนี้นะไม่แน่ใจว่าเป็นมะม่วงเขียวเสวย หรือว่าตัวมะม่วงที่แบบยังไม่สุกนะครับเกรปฟรุตนะครับ แล้วก็เบอร์กามอตครับ middle note นะครับเป็น cypress นะครับ หรือว่าสน cypress ใบเขียวๆแผ่นหนาๆนะครับ แล้วก็ตัว clary sage นะครับ แล้วก็เจอราเนียมนะครับ base note นะครับเป็นตัว sea note นะครับ patchouli musk ambroxan แล้วก็ fir resin ครับ กลิ่นเปิดนะครับเป็นกลิ่นที่แบบว่าออกแนวแบบ กลิ่นเปิดเนี่ยเราจะได้กลิ่นที่แบบว่าเหมือนไม่มีกลิ่นนะครับ ช่วงแรกมันจะเป็นแนวแบบเย็นอ่ะ คือมันจะไม่ให้ความรู้สึกแบบเย็นมากๆเลยที่ผิว เย็นปุ๊บนะครับ แล้วก็จะได้กลิ่นที่เป็นมะม่วงออกมาเลย คือเป็นมะม่วงนะครับ แล้วตามมาด้วยกลิ่นทะเลนะครับ แล้วก็มัสนิดนึง แล้วก็มีความแบบเป็นกลิ่น ambroxan ซึ่งค่อนข้างจะกระจายตัวได้แบบอย่างฟุ้งมากๆอะครับ แล้วก็มีความคล้ายคลึงกับ Dolce & Gabbana Light Blue Intense ด้วยนะครับ ตัวนี้คือการกระจายตัวของเขาในกลิ่นมันจะออกเปิดแบบมีมะม่วงนะครับ มี ambroxan แล้วก็มันจะมี citrus นะ แล้วก็จะมีแบบกลิ่นที่เป็นไอทะเลทะเลแบบออกแนวเป็นทะเลเลยอะครับ แต่ว่าความคาวเนี่ยมันจะสู้ Light Blue Eau Intense ไม่ได้นะ คือ Light Blue เนี่ยจะดูคาวกว่านิดนึง แต่ว่าตัวนี้จะออกแนวเป็นใบไม้ใบไม้ คือมันจะมีกลิ่นที่เป็นแบบใบไม้มาตัดนะครับ มันก็เลยมีความรู้สึกว่าดูไม่ค่อยจะคาวเท่าไหร่นะตัวนี้นะครับ แล้วก็กลิ่นเนี่ยจะออกเป็นแบบอย่างเงี้ยไปสักระยะหนึ่งเลยนะครับ ที่เป็นลักษณะแบบกลิ่นฟุ้งๆแบบโอ้ทะเลทะเลแบบเย็นๆอย่างนี้นะครับ ตามมาด้วยกลิ่นที่เป็นแนวแบบพอ stable แล้วนะ คือแบบอยู่บนผิวแล้วสักระยะหนึ่งเนี่ย กลิ่นมันจะออกเป็นกลิ่นที่ออกแนวเป็นเหมือนเป็นทะเลอยู่ เป็นกลิ่นที่แนว aquatic มากๆ คือจะรับรู้ได้ถึงแบบกลิ่นของน้ำทะเลอะครับ แล้วก็จะมีความแบบหวานนิดๆที่ผิวนิดนึงนะครับ ส่วนกลิ่นที่เป็นใบไม้เนี่ยก็จะค่อนข้างชัดเจนเลย ถ้าเราดมแบบนี้นะ คือบนผิวนะมันจะพอดมใกล้ๆเนี่ย เราจะได้กลิ่นเป็นกลิ่นมะม่วงกับใบไม้อะครับ แล้วก็มีกลิ่นที่ออกแนวมักนิดๆนะครับ แล้วก็เป็นแบบจะมีกลิ่นเผ็ดหน่อยๆของเจอราเนียมนะ คือมันจะเผ็ดนิดๆอ่ะ คือออกแนวเผ็ดนิดๆอะครับบนผิวนะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบ มี patchouli เบาๆ ตัว patchouli เองผมมีความรู้สึกว่าตัวนี้มันเหมือนเป็นไม่ได้กลิ่นเลยคือมันจะดูเป็นกลิ่นที่แบบ คือมันไม่รู้สึกว่าเป็น patchouli นะมันจะแค่รู้สึกว่ามันแบบเย็นๆมันเย็นออกมาแล้วมันเย็นกลมกลืนมากับกลิ่นอื่นนะครับมันก็เลยมีความรู้สึกว่ามัน ไม่ได้เด่นชัดอะไรนะแต่มันให้ความรู้สึกชัดๆเลยคือมันมีความเย็นบนผิวอะค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ performance ของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณนะครับ3ชั่วโมงครึ่งถึง4ชั่วโมงค่อนข้างนานทีเดียวนะพูดถึงก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างชัดแล้วก็คมด้วยนะครับคือกลิ่นเนี่ยชั่วโมงแรกยังไงชั่วโมงที่4อย่างนั้นเลยนะครับเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างชัด แล้วก็ค่อนข้างคมแต่ว่ามันจะเริ่มเบาลงไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้กลิ่นตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ดูเหมือนกับอยู่ในที่ร่มแล้วมันไม่ค่อยกระจายตัวนะแต่ว่าพอออกแดดปุ๊บเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกแบบฟุ้งออกมาแบบรอบเป็นออร่าเลยนะครับเป็นลักษณะของกลิ่นน้ำทะเลแบบ ชัดๆเลยเป็นทะเลเลยแล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบว่าออกแนว citrus หน่อยๆคือมันจะกระจายตัวและคล้ายๆกับตัว Light Blue มากๆเลยนะคือผมนึกถึง Light Blue เลยเวลาแบบ ออกแดดนะครับตัวนี้นะแล้วก็กลิ่นติดผิวนะครับนานประมาณ 6-8 ชั่วโมงแต่ว่าในผิวของผมเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ6ชั่วโมงนิดๆนะครับคือไม่ถึง8ชั่วโมงเนอะแล้วมันกลิ่นมันก็จะเริ่มเบาไปเลยนะครับส่วนเบาปุ๊บเนี่ย Skin Scent นะครับเป็นกลิ่นที่ออกแนวทะเลทะเลโปร่งๆนะแล้วก็มีแบบใบไม้แซมนิดๆนะครับมีกลิ่น citrus หน่อยๆนะครับเบาๆนะแต่ว่า sea note เนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนนะครับแล้วก็กลิ่นมะม่วงเนี่ยคือกลิ่นมะม่วงของเขาเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่กลมกลืนไปกับกลิ่นของพวกอะไรเขียวๆนิดนึงนะคือมันก็ไม่ได้มะม่วงชัดขนาดแบบ ดมแล้วจะเหมือนมะม่วงสุกนะครับคือมันเป็นมะม่วงที่ไม่สุกอ่ะมันก็เลยให้ความรู้สึกเหมือนออกว่าจะกลมกลืนกับตัวใบไม้นิดนึงนะครับสำหรับตัวกลิ่นมะม่วงนะแล้วก็กลิ่นนะครับใช้งานง่ายนะครับสะอาดให้ความรู้สึกว่าใช้งานได้หลากหลายมากๆเลยนะครับเป็นแบบว่า casual ก็ได้นะกลิ่นมันจะออกแนว casual อยู่แล้วแล้วก็มันก็มีความเป็นทางการนิดนึงด้วยคือมันอาจจะดูคล้ายกับ Light Blue นะครับแต่ว่ามันก็จะมีความลักษณะแบบดูเป็นทางการคือมันดู deep ขึ้นอ่ะคือมันดู deep แล้วก็ดูแบบ dark กว่าตัว Light Blue นะครับแล้วก็จะเป็นกลิ่นที่แบบเหมือนกับ บุคลิกเนี่ยจะออกแนวขรึมๆนิดนึงคือเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างสบายๆนะ สบายๆแบบ casual นิดนึงแต่ว่ามันจะมีความแบบ ดูเป็นขรึมๆนิดนึงนะครับแต่ว่ากลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นที่safe scent มากๆแล้วก็เหมาะมากๆเลยกับเหงื่อ เหมาะมากๆกับหน้าร้อนเหมาะมากๆกับการแบบใช้ออกกำลังกายเข้ายิมหรือไม่ก็ใช้ทำงานในออฟฟิศก็ได้นะครับคือการฉีดของเขาเนี่ยก็ฉีดได้ไม่กี่สเปรย์เนาะก็สามารถใช้งานในออฟฟิศได้นะครับตัวนี้แต่ว่าถ้าฉีดมากมันก็จะฟุ้งเป็นแนวแบบเดียวกับตัวแบบLight Blue อะครับคือมันจะเป็นแนวแบบแรงๆอะคือกลิ่นทะเลเขายังชัดนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าฉีดเยอะเกินไปมันจะออกคาวนิดนึงด้วยแต่ถ้าเกิดว่าฉีดกำลังพอดีเนี่ยกลิ่นคาวตรงนี้มันไม่ค่อยเยอะครับคือมันสู้ Light Blue ไม่ได้แต่ว่าความรู้สึกที่ผมรู้สึกเนี่ยรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่แบบว่า ใช้งานง่ายเลยทีเดียวแล้วก็น่าไปใช้ในยิมมากเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะ refresh มากๆเลยเวลาออกกำลังกายนะครับ ขนาดนะครับราคาเนี่ยตอนนี้เนี่ยในประเทศไทยยังไม่ได้เปิดจำหน่ายนะ ก็ไม่รู้ว่า จะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ ก็เลยนำราคาจากเว็บไซต์ของตัว Ralph Lauren มาเลยนะครับ ก็คือ 75 ml นะครับอยู่ที่ 85 เหรียญนะครับ 85 US ดอลลาร์นั่นเองนะครับ แล้วก็ 125 ml นะครับอยู่ที่ 105 US ดอลลาร์ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเทียบตามปริมาณจริงๆเนี่ยผมว่าเชียร์ให้ใช้ตัวที่ 125 ml นะ น่าจะคุ้มกว่านะครับ มีความรู้สึกว่าราคาต่อมิลลิลิตรจะน้อยกว่าด้วยนะครับ ตัวนี้นะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ Polo Deep Blue Parfum ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้หรือว่าใครเคยลองนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับ ว่ารู้สึกอย่างไรกับกลิ่นนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในช่องนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวไปก่อนครับ แล้วเจอกันบาย
Someone's gonna love me right.